สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาทอดไก่ก่อนนะคะ คลุกกับแป้งทอดกรอบค่ะ เอาแป้งทอดกรอบใส่ลงไปในไก่เลยนะคะ ที่เราหั่นไว้เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทอดไก่ก่อนนะคะ เอากระทะตั้งไฟไว้เลยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ รอกระทะร้อนก่อนนะคะ กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็จะเอาไก่ลงไปทอดค่ะ ให้น้ำมันมันท่วมไก่ที่เราทอดด้วยนะคะ มันจะได้กรอบค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้ไก่เหลือง สุกดีแล้วนะคะ แล้วเราค่อยตักขึ้นนะคะ เราก็ทอดให้ไก่เราเหลืองกรอบก่อนนะคะ จะไม่คลุกแป้งมากนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันติดแป้งมาก เดี๋ยวมันจะเลี่ยนค่ะ คลุกบางๆพอค่ะ อันนี้ใช้เป็นไก่หน้าอกนะคะ ติดมันด้วยค่ะ อร่อยค่ะ ชอบ <laughs> หอมดีค่ะ ตอนนี้ไก่เราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักออกค่ะ ตักพักไว้แล้วเดี๋ยวเรามาผัดเครื่องปรุงกันนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะมาผัดกันนะคะ เอาน้ำมันที่เราทอดไก่นี่แหละค่ะผัด ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมสับค่ะ ก็เจียวให้กระเทียมมันเหลืองหน่อยนะคะ กระเทียมเราก็เหลืองแล้วนะคะ ก็ตามด้วยหอมใหญ่กับพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ แต่บางคนเขาก็ใส่แห้วกันนะคะ ผัดไก่เม็ดมะม่วง เราก็จะมาปรุงกันนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ สักประมาณเอ่อช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ สักครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ้วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เล็กน้อยพอค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ สักเล็กน้อยค่ะ สักช้อนชาพอค่ะ ใส่น้ำเปล่าสักนิดหน่อยนะคะ หอมมากเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าสักนิดเดียวพอค่ะ เพราะเราอยากจะผัดให้มันแบบนัวๆนะคะ เฮ้ยหอมมากเลยค่ะ ก็เดือดเลยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ไก่ที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์กับพริกทอดค่ะ น่าทานมากค่ะ น้ำมันงานี่ช่วยทำให้อาหารอร่อยจริงนะคะ มันหอมมากค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ใส่ต้นหอมค่ะ ต้นหอมจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ เห็นไหมคะ เมนูนี้น่าทานมากเลยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ น่าทานมากค่ะเมนูนี้ ง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่จานให้ดูนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ